ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการผ่าตะกรุด หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สำหรับตะกรุดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐที่ผมนำมาให้ชมกันในวันนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด4ดอกนะครับ4ดอกนี่ก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กก็คือ ขนาดนี้ก็2นิ้วนะประมาณ2นิ้วดอกนี้ก็2นิ้วนะครับ ส่วนดอกนี้นี่2นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ดอกนี้เนี่ย3นิ้วครึ่งนะครับ ลักษณะของตะกรุดของหลวงพ่อแดงนะครับก็จะมีลักษณะที่ ลักษณะของการถักเนี่ยจะเหมือนกันนะ จะสังเกตได้ว่า จะเป็นลักษณะของการถัก ลักษณะที่เป็น เรียกว่าลายฟันปลานะลายฟันปลา นะครับลายฟันปลาทางเดียวนะ แล้วถักแบบทางเดียวด้วยนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะ คร่าวๆนะฮะ ประวัติของท่านเนี่ยก็คือท่านถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2421 นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เมื่ออายุครบบวชนะครับอายุครบบวชเมื่ออายุได้20 ปีเนี่ย ท่านก็ได้บวชที่ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ที่จังหวัดบ้านเกิดท่านคือที่เพชรบุรีนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับเมื่อปี 2461 นะครับ ขณะนั้นนี่หลวงพ่อแดงอายุได้ประมาณ40 ปีนะครับ ท่านก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดเขาบันไดอิฐ ต่อจากเจ้าวาดองค์เดิมนะที่ได้มรณภาพลงนะครับ นะครับก็ในช่วง ที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งคือ ในช่วงปี 2479 นะฮะ ในช่วงปี 2479 เนี่ย มันเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับ ในหมู่วัวควายนะครับทำให้วัวควายเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากนะฮะ ท่านก็ช่วยชาวบ้านนะครับในการทำปลุกเสกพยัญนะครับปลุกเสกพยัญสีแดงนะครับขนาดเท่าผ้าเช็ดหน้า มอบให้ชาวบ้านเนี่ยไป ปักไว้ที่คอกวัวควายนะครับคอกไหนที่มีพยัญของท่าน ก็จะรอดพ้นจากโรคระบาด นะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ สร้างความอัศจรรย์ใจแล้วก็ได้รับความศรัทธาจากชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับ และหลังจาก นั้นมานะครับ ท่านก็ได้มีการสร้างพยัญแล้วก็ตะกรุดนะครับ แจกจ่ายให้กับ ผู้ที่ศรัทธานะครับ แล้วก็เมื่อระยะเวลาผ่านมาจนกระทั่งท่านมี อายุครบ82 ปีนะครับ ท่านได้ออกเหรียญรุ่นแรก ของท่านนะครับในปี 2503 นะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยก็ท่านได้จัดสร้างขึ้นมาเนี่ยซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยม เป็นอย่างสูงนะครับ ราคาสวยๆนะครับหลักเป็นล้านบาทขึ้นนะครับ หลักซื้อขายกันเป็นหลักล้านนะครับ สำหรับเครื่องรางของท่านที่ท่านสร้างนะครับ เครื่องรางของท่านที่ท่านสร้างนี่ก็จะมี เท่าที่ทราบนะก็คือตั้งแต่ นับตั้งแต่ปี 2479 ที่มีโรคระบาด ใน หมู่วัวควายนะครับที่ทำให้วัวควายเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากเนี่ย ท่านก็ได้เริ่มสร้างก็คือพยัญแล้วก็ตะกรุดออกมานะครับ หลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับท่าน มรณภาพในปี 2517 นะครับ รวมสิอายุได้ 96 ปีนะครับ ก็นับว่าท่านมีอายุยืนยาว นะครับ สำหรับตะกรุดนะครับที่นำมาให้ดูกันในวันนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นตะกรุดที่ <coughs> ท่านสร้างเนี่ยในช่วงยุคหลัง 2500 ไปแล้วนะครับ เท่าที่ดูอายุเนี่ยน่าจะตกอยู่ในช่วงสักประมาณปี 2510 นะครับอยู่ในราวๆนี้นะฮะ ซึ่ง ถ้าจะนับเป็นยุคเนี่ย ก็คือ จะอยู่ในช่วงยุคกลางถึงปลายของท่านละนะครับ ส่วนตะกรุดในยุคต้นนะครับในยุคต้นเนี่ยที่ท่านสร้างเนี่ย ก็คือยุคก่อน 2500 นะครับ ก็วิธีสังเกตก็คือยุคต้น นะครับยุคต้นที่แตกต่างจากยุคกลางหรือปลายเนี่ย ให้สังเกตที่ลัก แล้วก็เชือกนะครับเชือกนี้ก็คือในยุคนั้นเนี่ยก็คือจะมี การถักเป็นเชือกปอใช้เชือกปอเป็นหลักแล้วก็ ลักที่ลงไว้เนี่ยก็จะมีความเก่ามากกว่า ตะกรุดในช่วงยุคกลางถึงปลายที่ผมนำมาแสดงวันนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดของตะกรุดแต่ละดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงดอกยาวสุดก่อนนะครับ ตะกรุดดอกยาวสุดนะครับ ดอกนี้เนี่ยความยาวเนี่ย3 นิ้วครึ่งนะครับ ความยาว3 นิ้วครึ่ง นะครับ เดี๋ยวขยายดูนิดนึงนะครับ ตะกรุดดอกนี้ความยาว3 นิ้วครึ่ง นะครับ เป็นตะกรุดเนื้อทองแดงนะครับเป็นตะกรุดเนื้อทองแดง นะครับ เป็นตะกรุดเนื้อทองแดง ลักษณะที่เห็นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เชือกที่ใช้ถักดอกนี้เนี่ยจะเป็นเชือก ถ้าไม่สังเกตดีๆจะคิดว่าเป็นเชือกปอแต่จริงๆไม่ใช่เป็นเชือกไนล่อนนะครับ ตะกรุดดอกนี้เป็นเชือกไนล่อนนะครับซึ่งเชือกไนล่อนเนี่ยได้มีการนำมาใช้ นะครับอย่างแพร่หลายนะครับในการ ถักเชือก สำหรับตะกรุดนะครับในยุคนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าอย่างเช่นของตะกรุดของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะ ท่านก็จะใช้เชือกไนล่อนนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงยุคเดียวกันนะฮะ แล้วก็ อย่างของตะกรุดหนังเสือของหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงก็เหมือนกันนะครับก็จะใช้เชือกไนล่อนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงยุคหลัง 2500 ส่วนหลังจากถักเชือกไปแล้วนะครับจะเห็นว่าลักษณะของการถักเชือกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ลายฟันปลา ลายฟันปลาทางเดียวนะครับลายฟันปลาทางเดียว นะครับลักษณะจะเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็ การลงรักแล้วก็ อะไรต่างๆพวกนี้ก็คือดอกนี้สำหรับดอกนี้นะครับจะลงด้วยรักน้ำเกี้ยงนะครับ จะลงด้วยรักน้ำเกี้ยงนะครับจะเห็น รักเนี่ยสีรักเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับ ไม่ใช่รัก แบบรัก 100% แบบรักดำหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ นะครับ อันนี้ก็คือความยาว3 นิ้วครึ่งนะครับ ความยาวขนาดนี้ก็ พูดถึงแล้ว ก็หายากหน่อยนะครับไม่ค่อยมีนะครับความยาวขนาดนี้ ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอเนี่ยตะกรุดหลวงพ่อแดงเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีความยาวเท่านี้ฮะ ขนาด2 นิ้วครึ่งนะครับ2 นิ้วครึ่งเนี่ยจะเป็น ความยาวซึ่ง พบเจอกันบ่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับที่ท่านสร้างออกมาก็คือความยาว2 นิ้วครึ่งเนี่ยแหละนะครับ ตะกรุดดอกนี้ก็คือ ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นลักษณะของเนื้อทองแดง นะครับ อันนี้ก็คือถักลายฟันปลาเหมือนกันแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบ ฟันปลาทางเดียวนะครับ ดอกนี้เนี่ยจุ่มรักนะครับจุ่มรักดำนะครับจุ่มรักดำ นะครับรักก็ยัง มีความสดใสอยู่นะครับเดี๋ยวขยายมากกว่านี้อีก ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรักในช่วงยุคกลางถึงปลายของท่านละนะครับ ดูที่หัวตะกรุดหน่อย ครับก็เป็นลักษณะนี้อันนี้ก็จะจุ่มรัก แบบเต็มดอกนะครับเต็มดอก นะครับ ก็จะมีรักอยู่ตาม หัวตะกรุดด้วยนะครับ นะครับ ดอกนี้ก็คือ อย่างที่บอกนะฮะเราจะพบเจอขนาดเนี้ย2 นิ้วครึ่งเนี่ยจะพบเจอมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นขนาดความยาว2 นิ้วอันนี้2 นิ้วนะครับ ลักษณะของดอกนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันคือถักลายฟันปลาเหมือนกันนะครับ ถักแบบลายฟันปลาทางเดียวนะครับ ดอกนี้ก็เห็นชัดๆว่าเป็นเชือกปอนะครับเชือกปอนะครับ เป็นเชือกปอแล้วก็ลงด้วยรักน้ำเกี้ยงเหมือนกันดอกนี้ลงด้วยรักน้ำเกี้ยงนะฮะ แล้วก็ <coughs> อันนี้ก็คือโลหะทองแดง ส่วนใหญ่เท่าที่พบเจอนะฮะตะกรุดหลวงพ่อแดงเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดง เรียกว่า น่าจะทุกดอกนะเป็นสร้างด้วยเนื้อทองแดงนะครับเท่าที่พบเจอมาเนี่ย นะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนอีกดอกหนึ่งที่เหลือนะครับอันนี้ก็ความยาว2 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็ถักลายเดียวกันเป็นลายฟันปลาเหมือนกันนะครับ เป็นลายฟันปลาเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูชัดๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นลักษณะของลายฟันปลาอันนี้มี ลงรักแล้วก็ปิดทองไว้ด้วยนะครับลงรักแล้วปิดทองไว้ด้วย ก็คือ การถักเชือกลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของตะกรุดของท่านซึ่งสามารถสังเกตได้ง่ายนะฮะ ว่าเป็นตะกรุดของท่านนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดก็ไม่มีลายอื่นนะครับ อันนี้ดอกนี้ก็จุ่มรักเต็มทั้งดอกนะครับ ก็เนื้อในก็น่าจะเป็นทองแดงนะครับเท่าที่ดูเนี่ย นะครับจะเป็นทองแดง ครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยที่ตะกรุดที่ผมจะเลือกมาผ่าก็จะมี2ดอก2ดอกเล็กนี้นะครับ ก็คือ2ดอกนี้นะครับขนาดความยาวเนี่ย2 นิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่าตะกรุด2ดอกนี้ดูว่า2ดอกนี้เนี่ย นะครับมียัน อะไรที่อยู่ด้านในบ้างนะครับ ปกติยันของหลวงพ่อแดงนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ เป็นยันลักษณะ คือถ้าเห็นยันของท่านเนี่ยก็คือรู้เลยว่าเป็นของหลวงพ่อแดงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะฮะ สำหรับ2ดอกนี้นะครับก็ <coughs> ผมจะผ่าดอกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับ ดอกนี้น่าดูแล้วน่าจะผ่าง่ายนะฮะ โอเคครับเราก็จะมาเริ่มผ่ากันเลยกรีด ดอกนี้เป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับก็เลยจะผ่าง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ผ่าง่ายหน่อยนะฮะ ผ่ามาแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับเชือกก็เป็นเชือกปอนะครับลักษณะของเชือกปอก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ นะครับ อันนี้จุ่มด้วยรักน้ำเกลี้ยงนะครับ <coughs> ลักษณะตะกรุดที่ได้ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นลักษณะของตะกรุด ตัดสอบนะครับตัดสอบมุมทั้ง4ด้านนะฮะ ก็จะคลี่ออกมาเลยนะ ครับเราก็คลี่ออกมาแล้วนะฮะคลี่ตะกรุดมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าด้านนอกไม่มีรอยจานใดๆนะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเท่าที่คลี่ออกมาเนี่ย ก็ไม่พบรอยจานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตะกรุดดอกนี้เนี่ยเก๊นะครับ เป็นลักษณะของตะกรุดเก๊นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งดอกนะครับเก๊ครับดอกแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดอกที่สองนะครับดอกนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ครับก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กัน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า <laughs> ดอกนี้จะแข็งหน่อยครับเพราะว่าอันนี้ดอกนี้เนี่ยลงด้วยรัก ครับดอกนี้เราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยนะฮะใช้ครีมจับแล้วก็ จะแกะโดยใช้ครีมนะ โอเคครับก็ <coughs> เกือบได้นะ แกะยากหน่อยฮะพอดีดอกนี้ลงรักแล้วก็ อย่างที่ทราบกันนะก็คือ รักเนี่ยค่อนข้างจะแข็ง ครับ ก็ผ่ามาได้แล้วลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะคลี่ออกมาดูกันนะฮะ ครับก็ปรากฏว่านะครับ ตะกรุดดอกเล็กเนี่ยครับมีปรากฏมีอักขระยันอยู่นะครับมีอักขระการจาร อยู่เท่าที่ผมนับดูนะก็จะมีอักขระยันอยู่5ตัวนะครับมีอักขระยันอยู่5ตัว ตัวแรกเลยจะขึ้นต้นด้วยตัวนะนะฮะ ไม่รู้ขยายให้มีได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู นี่ครับ นะครับจะเห็นอักขระนะ ครับ พอมองเห็นนะครับ จะมีอักขระ ที่จานไว้อยู่นะครับด้านในเนี่ย นะครับ มีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับแต่อ่านว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องไป เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับแล้วถึงจะ สามารถจะอ่านได้นะครับ สรุปว่าตะกรุดดอกนี้นะครับเป็นตะกรุดแท้นะครับ เป็นตะกรุดแท้นะครับมีการจารอักขระ ตัวขอไม่ชัดเจนนะฮะ นะครับ แต่จะอ่านว่าอะไรเนี่ยอันนี้เดี๋ยว ขอไปทำความสะอาดแล้วก็ อ่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแรกเลยจานตัวนะอยู่เนี่ยตัวแรก อยู่ด้านนี้นะครับตัวนะ นะครับ ถัดมาก็จะมีทั้งหมดอยู่3แถวนะฮะ1 2 3นะฮะ จะมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ เนื่องจากเป็นตะกรุด ดอกขนาดเล็กนะครับ2นิ้วนะครับ เข้าใจว่าท่านคงจะจานได้เท่านี้นะมีจานอักขระได้น้อยตัวนะครับ ครับ สรุปว่าวันนี้นะครับเรามีการผ่าเนี่ย2ดอกนะครับ2ดอกก็จะเป็นตะกรุด ดอกแรกนี้นะครับซึ่งตะกรุดดอกแรกเมื่อกี้นะครับข้อสังเกตก็คือว่า จะเป็นตะกรุดที่ มีลักษณะการถักลายนะครับดูลักษณะการถักลายนะครับ ลักษณะการถักลายเนี่ยลายจะค่อนข้างเล็กนะครับ ลายจะค่อนข้างเล็กไม่เหมือนกับดอกอีกดอกหนึ่งคือดอกนี้ดอกเล็กนะฮะ ดอกเล็กนี่จะมีลักษณะลายที่เป็น เอกลักษณ์ซึ่ง ดูว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่อแดงมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูที่ลายเป็นหลักนะฮะ เดี๋ยวผมเอา2ดอกที่เหลือมาให้เปรียบเทียบให้ดู ครับที่ เปรียบเทียบให้ดูก็คือดอกยาวนะฮะดอกยาวดอกนี้เนี่ย2 นิ้วครึ่งนะครับ ลักษณะของตะกรุดแท้เนี่ยนะครับ ลายถักจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ จะเห็นว่าลายถักของดอกนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะฮะ จะไม่เหมือนกันนะฮะ ลักษณะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของตะกรุดดอกนี้ถ้าเจอลักษณะนี้ก็พยายามเลี่ยงนะครับ เพราะลายถักเนี่ยมันจะเพี้ยนอยู่ นะฮะ จะเป็นลายถักลายฟันปลาก็จริงครับแต่ว่า ลายจะเล็กนะครับ แล้วก็แกะออกมาแล้วเนี่ยก็คือไม่มีจานอักขระใดๆเลยก็คือสรุปว่าเก๊เลยนะฮะดอกนี้ ส่วนดอกเล็กตรงนี้นะฮะ ดอกเล็กอันนี้ก็คือลักษณะลายถักเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกัน เป็นลักษณะเดียวกับ ลายฟันปลาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าลัก ของดอกนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ใหม่กว่าดอกนี้นะครับจะใหม่กว่าดอกนี้ นะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งก็ถ้ามาเปรียบเทียบให้ดูก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ คือสองดอกนี้จะมีลักษณะการถักที่เหมือนกัน นะครับการถักที่เหมือนกัน เป็นลักษณะลายฟันปลาที่จะดูแบบ ดูใหญ่นะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกับดอกเล็กเมื่อกี้ที่เราผ่าไปนะฮะ ดอกเล็กอันนี้ก็คือแท้นะครับสรุปว่าแท้มีจารอักขระยันต์ ชัดเจน นี่ครับลองเปรียบเทียบดูนะฮะ ลายถัก เห็นได้ชัดว่ามัน คือพูดง่ายๆว่าคนละลายแล้วกัน <laughs> นะครับคนละลายเลยแต่ว่า ก็คือมันเป็นลักษณะลายฟันปลาเหมือนกันเพียงแต่ว่า ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องสังเกตดูนะฮะ อันนี้ก็ ถ้ามีโอกาสนะครับคราวหน้านะฮะ ผมอาจจะเอา ดอกใดดอกหนึ่งในสองดอกนี้มาผ่าให้ดูอีกทีนะฮะ ว่ายันที่ลงด้านในจะเป็นแบบลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ขอเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน ส่วนวันนี้ก็ คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คิดว่าคงจะได้ประโยชน์กันพอสมควรนะครับ ได้ประโยชน์ในแง่ของการซื้อขายนะครับก็คือหากไปเจอในสนามหรืออะไรอย่างนี้เราก็ จะพอมองออกและรู้ว่าตะกรุดลักษณะนี้เป็นตะกรุดของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ